ก็มาแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งของอุลตร้าแมนเรกูรอสนะครับผมซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาสรุปหลังดูอุลตร้าแมนเรกูรอสกันนะครับ ซึ่งอุลตร้าแมนเรกูรอสนะครับเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยกำเนิดที่ดาวไหนนะครับอยู่ดีๆเนี่ยพี่แกเนี่ยก็ตกลงมาจากฟ้ากลายเป็นน้ำแข็งกันเลยทีเดียวนะครับโชคดีที่สปีก้าเดินเล่นอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับเธอเนี่ยได้ช่วยละลายน้ำแข็งไว้นะครับและช่วยอุลตร้าแมนเรกูรอสซึ่งเธอเนี่ยถามอุลตร้าแมนเรกูรอสว่าจำอะไรได้ไหมซึ่งเขาเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยนอกจากชื่อของตัวเองนะครับซึ่งเขามีชื่อว่าอุลตร้าแมนเรกูรอสนั่นเองนะครับ ซึ่งในดาวดีหกสิบนะครับดูเหมือนว่าจะมีมนุษย์ตัวเล็กกับมนุษย์ตัวใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับผมและแล้วครับอุลตร้าแมนเรกูรอสเนี่ยก็ส่งสปีก้าเนี่ยเชิญไปหาอาจารย์นะครับซึ่งมาสเตอร์อารูเด้เนี่ยก็ได้บอกว่าไอ้อุลตร้าแมนเรกูรอสอยู่ที่นี่นะครับเพราะเขาเนี่ยไม่มีความจำอะไรเลยจำชื่อตัวเองได้อย่างเดียวต้องทำการฝึกสไตล์การต่อสู้คอสโมบิสไตล์นะครับผมเป็นการต่อสู้วิทยายุทธกันเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นครับอุลตร้าแมนเรกูรอสเนี่ยเลยทำการฝึกคอสโมบิสไตล์นั่นเองนะครับจากนั้นไม่นานนะครับอุลตร้าแมนเลโอก็ได้มาถึงที่ดาวดีหกสิบนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการท้าประลองกับลูกศิษย์ของมาสเตอร์อารูเด้นะครับผมซึ่งกรรมการในครั้งนี้ก็คือปรมาจารย์อินตัตเตอร์โฟรอสนั่นเองนะครับคู่แรกที่เขาสู้เนี่ยก็คือโอบิโอนั่นเองครับซึ่งโอบิโอเนี่ยก็ไม่สามารถต้านทานพลังของอุลตร้าแมนเลโอได้นะครับ รวมไปถึงอุลตร้าแมนเรกูรอสเช่นเดียวกันนะครับเขาเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับเขาเลยจึงอยากแข็งแกร่งขึ้นนะครับและเขาก็ขอท้าเลยว่าเขาเนี่ยจะล้มแฝดของนายให้ได้เลยอุลตร้าแมนเรโอนะครับอุลตร้าแมนเรโอก็บอกว่าได้นะครับสัญญากันแล้วนะเอาไว้มาสู้กับน้องชายของฉันหลังจากนั้นอุลตร้าแมนเรโอก็กลับที่ดาวสิงห์ไปนั่นเองนะครับต่อมานะครับอุลตร้าแมนเรกูรอสเนี่ยก็ได้ไปดูสปีก้าเนี่ยทำการปล่อยพลังคอสโมบิสไตล์นะครับจากนั้นเธอเนี่ยก็เดินมาหาเรกูรอสว่าตั้งสติให้ดีเรกูรอสเรกูรอสเนี่ยงงเลยอะไรกันตั้งสติอะไรผมไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยซึ่งสปีก้าเนี่ยตอนที่อุลตร้าแมนเรกูรอสตกลงมานะครับเธอเนี่ยก็ต้องเป็นห่วงเรกูรอสมากนะครับเลยทำการช่วยเขาและเอาไปฝากเป็นศิษย์ของอาจารย์มาสเตอร์อารูเด้นั่นเองนะครับต่อมานะครับดีอาร์สเนี่ยก็เดินมานะครับได้พูดว่าเขาเนี่ยอยากแข็งแกร่งนะครับเพื่อทำการตอบแทนมาสเตอร์อารูเดซึ่งสปีก้าได้ยินเนี่ยก็ต้องพูดแล้วนะครับว่าเธอเนี่ยทำการขู่เข็ญไอ้มาสเตอร์อารูเดเนี่ยรับเป็นศิษย์นั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยทำจริงๆนะครับผมจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ต้องไปฝึกทำการยกหินนะครับผมซึ่งโอบิโอเนี่ยก็ทำการตีขาคนนู้นทีตีขาคนนี้ทีนะครับ ทำไมดีอัสเนี่ยถึงขั้นบ่นออกมาเลยนะครับว่าเขาเนี่ยทำไมต้องยกหินกันอยู่แค่สองคน ซึ่งสปีกเกอร์เนี่ยบอกว่าอย่าบ่นมากนะครับ นี่คือการฝึกพื้นฐานเพื่อจะใช้หมัดคอสโมบิสไตล์นั่นเองนะครับ จากนั้นครับมาสเตอร์อาร์เดและปรมาจารย์อินตัสเตอร์โฟลอสเนี่ยก็ได้มาทำการบอกข่าวร้ายนะครับว่าดาว แอล เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยถูกมนุษย์ดาวแมกมาเนี่ยทำการบุกโจมตีและดาวเนี่ยแตกเป็นโกโก้คันไปเรียบร้อยแล้ว เมื่ออุลตร้าแมนเรกูลอสได้ยินดังนั้นเนี่ยเขาก็เนี่ยก็ตกใจอย่างมากนะครับว่าเลโอกับแอสตาเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ จากนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็วิ่งออกไปด้านนอกนะครับ แล้วพูดชื่อของเลโอกับแอสตาและจบตอนที่หนึ่งลงไปนะครับสำหรับอุลตร้าแมนเรกูรอสคิดเห็นยังไงกับอุลตร้าแมนเรกูรอสในตอนที่หนึ่งก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวกันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกับช่อง Ultra Q Two กันด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ